สาวสวนแตงมื้อนี่มาถ่ายรูปสาวสวนแตง ผมมาถ่ายรูปให้แน่ว่าท่าน
เอาบักนาดทั้งไหนวะมื้อนี้ไหม วันขาดไผขาดไผขาดบักนาดต้นบักนาดดอกแบง
บักนาดลืมมือวะ
ฮะ
บักนาดลืมมือวะ
เจ้าของสวนมาเองมื้อนี่ไม่ใช่ไอ้ <laughs>
ไม่ไงถ้ามานะจะเคลียร์ได้แต่เขาแล้วเท่านี้
เออ
มันก็มานี่หรอมันเฮ็ดจังไดแล้วมาเบิ่งฉันได้ว่ามันเฮ็ดสี่หาให้มันบ่แม่น เฮ็ดหลายโพด มันของหน่วยใหญ่สมัยนั้นหน่วยทอง
อืม
นี่มัน
เจ็ดหนึ่งสามหน่วยเนาะบ่เกินนั่นไหม
บ่บ่เอาสามหน่วยเอาย่างหลายสองหน่วย
สามหน่วยเนาะเจ็ดหนึ่ง
เอาไว้หลายมันบ่ได้หน่วยบ่ใหญ่
เจ็ดหลายก็ตัดกินไหม
ให้ปุ๋ยครับให้ปุ๋ย
นี่ละปุ๋ยมันปุ๋ย
ขั้นตอนครับเราต้องใส่ปุ๋ยอีก
ปุ๋ยโมเม็ดเขียวๆก็เม็ด ขาวๆก็ปุ๋ยสูตรที่หาต้น
อืม
แต่ผ่ายางกับมดบ่หน่อยแล้วซื้อ
ม้วนจักบาทนี่ไงผ้ายาง
จักบาทบุญมันไปซื้อมา
เขาเฮ็ดมาให้สำเร็จแล้วเนาะ
เขาเห็นมาหาแจก
เขาเฮาเฮาเฮาบ่ได้เจาะเองเด้เขาเจาะมาให้เรียบร้อยแล้ว
บ่เขาจ่อเอง คนประกาศดูบ้านน้องพวง